จะพาไบอันไปขึ้นรถไฟฟ้ากันค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งใบ ไปเลยวีด ตื่นเต้นไหม พีคในพีคจ้ะ ลูกล้มจ้ะ
ไอ้
<laughs> มัน
ตัวไหนนะ
ตัวใหญ่สิ มันแย่งอาหารกันกินน่ะเอาให้อีกให้อีก
จ้า
อะไรนะลูก ได้ค่ะ วันนี้นะคะเรา จะพาไบอันไปขึ้นรถไฟฟ้ากันค่ะไบอันบอกว่าไม่อยากนั่งแท็กซี่ไบอันจะเดินไปเองอยู่แล้วกว่าจะไปถึง เราต้องไปขึ้นตรงสถานีตรงบิ๊กซีนะคะ เอาไม้ไปทำอะไรคะ ไปตีหมาเหรอ เฮ้ย
ไม่เกี่ยว
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้าแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปอันไปขึ้นรถไฟฟ้าฟรีกันวันนี้เป็นวันที่ 3 มกราคมนะคะ ก็จะมีรถไฟฟ้าเปิดให้เข้าฟรี เป็นสายสีชมพูนะคะ เฉพาะสายสีชมพูเท่านั้นนะคะ ที่ขึ้นฟรีจนถึงวันที่ 3 ก็คือวันนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันที่ไหนดีนะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ เลี่ยงเมืองปากเกร็ดเนาะ แล้วเราก็จะตรงไปที่วัดพระศรีมหาธาตุก็คือตรงนี้นะคะ กรุณาถอดแว่น อ้าวได้มาแล้วหนึ่งใบ ได้มาแล้วหนึ่งใบ แต่เราต้องแตะบัตรตรงนี้นะคะไบอันจับ ถือบัตรแล้วไบอันก็แตะตรงนี้ค่ะ แตะ ไปเลยวีด วีด เราจะขึ้นไปกันแล้วไป ไป ตื่นเต้นไหม โอ้ my god โอ้ my
เย้
ไปอันห้ามวิ่งออกไปข้างนอกนะ เพราะว่ามันอันตรายมากเลย เดี๋ยวต้องรอให้รถไฟมาก่อน โอ้เขามีที่กั้นด้วยอ่ะ ดีจัง คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเราขึ้นฟรี ดูนี่สิ ดูบรรยากาศ โอ้โห เห็นวิวไหมลูก
อังกอ
อะไรลูก
แม่อุ้มแม่
เดี๋ยวรอรถไฟมาก่อน ไปอันอย่าเพิ่งไปใกล้ลูก รอก่อน
แม่ดูน้ำแม่ดูน้ำตรงนี้อ่ะ
ฮะ
ไม่เห็นน้อง
เห็น
น้องมันยอม
มาแล้ว รถไฟสายสีชมพู โอ้ นี่เดี๋ยวเราไปรอขึ้นกันตรงนี้ นี่เราอยู่หัวขบวนเลยไหมอะ นะ ชอบไหม
Attention, passengers are requested. แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด 28 แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด 28
แม่พาไปสอดบัตรอย่างนี้ เสียบบัตรเข้าไป เดี๋ยวทางไหนก่อนดูทางนี้เสียบเข้าไป เอาไป ไปเร็ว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 เย้ ถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครกันแล้ว และข้างๆก็จะเป็นวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เดี๋ยวเราจะพากันเดิน ข้ามสะพานไป ข้ามสะพานไป เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม โอ้ดูสิไปอ่านมันเป็นทางยาวไปเลยอ่ะ เนี่ยดูสิเห็นไหม เป็นทางแบบยาวไปนู่นเลยไปจนถึง วัดพระศรีเลยลูก จะสอนให้ลูกรู้จักความลำบาก แม่ขอพักแป๊บนึงนะ โอ้ยแม่ปวดแขนมากเลย เดิน โอ้ยตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่วัดพระศรีกันแล้ว ดูสภาพ ลูกสภาพแม่ แดดร้อนมากเลย ใช่ไหม แดดร้อนไหม ร้อนมาก นี่บรรยากาศ ก็ สถานที่เขาก็ประมาณนี้นะคะ ศาลาเยอะแยะไปหมดเลย มาเร็ว อุ๊ย ไอติม ไอติม ไอติมมาเร็วๆไอติมมา ไอติมมา เร็วๆไอติม ไอติม มาเร็วๆไปรถตามรถไอติมไปจับมือกันไว้ โอ้ มีเครื่องบินด้วยอ่ะ เครื่องบินบินผ่านด้วยอ่ะ นี่ถึงแล้วอ่ะเดินข้ามมา อุ้ยมีไก่ด้วยไปอ่านดูสิ นกพิราบ
ไหนคะ
มีไก่ด้วยครับ พีคในพีคจ้ะลูกล้มจ้ะ เดี๋ยวนกก็มากินลูกไม่เป็นไรนะคะแล้วไปอันเจ็บตรงไหนไหมลูก
ต้องหัวเข่า
เจ็บตรงหัวเข่าไม่เป็นไรใส่ขายาวมา เออว้าวุ่นเลยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย อ่ะไปอันเอาไปกันเถอะไปอันไปอัน อุ้ยเหยียบขี้นกเร็วเอื้อ เหยียบขี้นกแล้วค่ะ ไปอันเหยียบขี้นกเอ้ยไปอันเดี๋ยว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 ทางนี้ แม่คิดว่าเราต้องไปที่ที่ไม่ค่อยมีคนดีกว่ามางี้ ไปให้อาหารปลาเถอะ ให้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะอุ้ยนก อุ้ย ไม่ต้องหยิบค่ะใช้ช้อนตักแล้วก็ อู้เห็นไหม ว้าวเขามากินเต็มไปหมดเลย อ่ะเร็ว วี่ไว้ แม่บ้างแม่บ้างเปลี่ยนกัน เฝ้า ให้อีกให้อีกให้อีกให้เรื่อยๆเลย กินเลยกินเลย วิ่ ว้าว
ไอ้บอกไปเหรอ
ใช่ค่ะ ว้าปลาตัวใหญ่มาก
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาอาจารย์นะคะแต่ว่า <laughs> เซอร์ไพรส์มากเลยดูสิ ประตูปิดปกติเมื่อก่อนที่เราเรียนก็คือจะออกเข้าออกทางนี้ได้ตลอดเลยนะคะแต่ว่าทางเชื่อมทางนี้เขาปิดตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า ของราชภัฏพระนครนะคะไปหาอาจารย์มา แล้วเราก็ได้เจอกับเด็ก <laughs> อีกแล้วลุกขึ้นมาค่ะ น่าจะง่วงนอนนะคะ น้องไบอันนั่งง่วงนอนแล้วนะคะเดี๋ยวแม่อุ้มค่ะลุกขึ้นมาก่อน นี่ไบอันได้ของมาเยอะแยะเลยมี คุกกี้ด้วยค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ อาจารย์ให้ของขวัญวันปีใหม่มาด้วย ฮะ อันต้องระวังนะคะ เพราะว่า นั่งขยับขึ้นไปอีกก็ได้ขยับเข้ามา ขยับเข้ามาข้างในหน่อย
รถไฟสีชมพู
ใช่ รถไฟสีชมพู
สถานีต่อไป แจ้งวัฒนะ 14 Next station แจ้งวัฒนะ 14
รถเยอะมากเลย อะไรนะลูก
ได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่ขับได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่ขับได้ไหม
ขับได้ เราอยู่บนที่สูงมากเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
นี่อะไร
ไหน
นี่อะไร
หน้าต่างไงลูก
นี่อะไร
ใช่
อ่ะ
เป็นหน้าต่างค่ะ เป็นกระจก
แจ้งวัฒนะ 14
อันนี้อะไรอ่ะ
FC นี่มีไข่มุกด้วยค่ะ เติมพลังกันค่ะ โอ้ เบาๆลูก เดี๋ยวมันไปโดนคนอื่นเขา
มาไปกิน KFC นี่ไงรองเท้าเลย อย่า